ถังดีมีมาตรฐานต้อง M-TECH
ถังจริงของเรา
อันนี้ถังจริงนะคะ
ใช่ขนาด 5,000 ลิตรตัวนี้ค่ะ ความกว้างอยู่ที่ 2 เมตร ความสูงอยู่ที่ประมาณ2เมตร30พี่ปาสูงอยู่เมตร65อันนี้ก็ประมาณ
ค่ะ
2 เมตรถึงหัวโดมอะค่ะ ประมาณ2เมตร30เห็นไหมคะ ตัวนี้เราก็จะมีตัวหูเหล็กไว้สำหรับ เวลาเราเคลื่อนย้าย มันจะได้สะดวกมีหูเหล็กสองข้าง แล้วก็มีตัวนี้ค่ะเป็นขาสำหรับยึดพุกขามันจะค่อนข้างหนามากๆเลยหนา 12 มิล
บันไดเนาะพี่ปา
อันนี้บันไดใช่ค่ะ
เป็นบันได
บันได
อันนี้บันไดแถม
อันนี้บันไดเราแถมให้เป็นบันไดเหล็กเคลือบกันวันไหน
ใช
สีเห่ลืองสวยงามมากสดใสมากเลยค่ะเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวยมาก
น่ารักมาก
ใช่ค่ะเราก็จะแถมไปกับตัวถัง เพราะว่า
มันดูเข้ากันไปหมด
เวลาเราขึ้นไปทำไปต่อท่อน้ำเข้าข้างบนอย่างเงี้ยค่ะ หรือขึ้นไปทำความสะอาดทำอะไรอะค่ะ เราก็ต้องมีบันไดขึ้นไป
ใช
เราจะปีนขึ้นไปค่อนข้างยาก
่
เพราะว่าถังก็คือประมาณสูงประมาณ2เมตร30อย่างที่บอก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แถมให้ฟรีนะคะอันนี้
ใช่ตัวนี้เราแถมให้ฟรีเลย
ใช่ค่ะแถมฟรี